เบื้องหลังสุดน่าทึ่งของเจ้าชายอาหรับผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The List กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องราวชีวิตเหนือจินตนาการของเจ้าชายอาหรับที่มีชื่อว่ามูฮัมหมัด บินซัลมาน แต่ด้วยชื่อที่ยาวเกินไปเนี่ยครับแอดขอเรียกสั้นๆว่าเจ้าชาย MBS ก็แล้วกันนะครับ ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องราวของเจ้าชายเนี่ยครับท่านผู้ฟังหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นข่าวเรื่องราวของชีวิตหรูหราของมหาเศรษฐีระดับโลก แต่ทว่ามันเนี่ยครับก็ยังไม่มีใครที่รวมทุกด้านไว้ในคนคนเดียวเหมือนเจ้าชายคนนี้เลย ชายหนุ่มที่มีอายุแค่ 30 กว่าๆที่นั่งอยู่บนยอดพีระมิดแห่งอำนาจ เขาไม่ได้มีแค่เงิน แต่มีทรัพยากรระดับโลก แถมในมือของเขาเนี่ยครับไม่ได้มีแค่อำนาจ แต่ยังควบคุมประเทศที่ร่ำรวยจากพลังงานฟอสซิลมากที่สุดในโลกอีกด้วย และเขายังไม่ได้เป็นแค่กษัตริย์ในอนาคตเท่านั้น แต่กำลังเปลี่ยนอนาคตของประเทศ และบางทีก็อาจจะเป็นอนาคตของโลกด้วยซ้ำซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยครับจะพาทุกท่านไปเจาะเบื้องลึกเบื้องหลัง ความลับ และความหรูหราแบบที่สุดในโลกของเจ้าชายที่มีชื่อว่ามูฮัมหมัด บินซัลมาน หรือเจ้าชาย MBS นั่นเอง ว่าด้วยเรื่องราวของเจ้าชาย MBS ที่ได้เกิดในปี 1985 เป็นลูกคนที่ 6 จากภรรยาคนที่ 3 ของกษัตริย์ซัลมาน และถึงแม้ว่าเจ้าชายคนนี้เนี่ยครับจะไม่ใช่ลูกคนโต แต่เขาเนี่ยครับก็ยังเป็นที่โปรดปรานที่สุดในสายตาของพ่อ และสิ่งที่ทำให้เจ้าชายคนนี้เนี่ยครับต่างจากเชื้อพระวงศ์อาหรับคนอื่นๆนั่นก็คือเจ้าชาย MBS เนี่ยครับไม่ใช้ชีวิตแบบเจ้าชายที่ขี้เกียจเขาเนี่ยครับเป็นคนขยัน เรียนเก่ง และฝึกฝนวิชาการบริหารธุรกิจและกฎหมาย โดยได้จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ด้านกฎหมายจาก King Saud University และถึงแม้ว่าเจ้าชายคนนี้เนี่ยครับอายุยังน้อย แต่เขาเนี่ยครับก็ได้เริ่มเข้ารับหน้าที่หลังฉากตั้งแต่ต้นยุค 2010 แถมยังคอยวางนโยบายเศรษฐกิจและติดตามพ่อในการประชุมระดับประเทศ ซึ่งเจ้าชาย MBS เนี่ยครับคือหัวหอกสำคัญเบื้องหลังของ Vision 2030 นั่นก็คือแผนการการเปลี่ยนซาอุดิอาระเบีย ให้หลุดพ้นจากการพึ่งพาน้ำมัน ซึ่งแผนนี้เนี่ยครับได้เกิดขึ้นตอนที่เขาเนี่ยครับยังอายุไม่ถึง 35 ปี แถมเจ้าชายคนนี้เนี่ยครับก็ยังทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำในประเทศที่เคร่งครัดแบบสุดๆ นั่นก็คือการอนุญาตให้ผู้หญิงขับรถได้ ซึ่งข้อนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยครับเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว เกี่ยวกับ 15 อันดับกฎข้อห้ามของผู้หญิงทั่วโลก ถ้าใครเนี่ยครับอยากรู้ว่ากฎข้อห้ามของผู้หญิงทั่วโลกเนี่ยครับมีข้ออะไรกันบ้าง ก็อย่าลืมกดเข้าไปดูย้อนหลังกันด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยครับเจ้าชาย MBS ก็ได้ทำการเปิดโรงภาพยนตร์หลังจากที่ได้แบนมากว่า 35 ปี แถมยังจัดคอนเสิร์ตและเทศกาลดนตรีที่ได้ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยครับรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยครับมีสีสันเพิ่มขึ้น และแค่นี้ก็ยังไม่พอนะครับเพราะว่าเจ้าชายยังใช้กฎหมายในการปราบปรามทุจริต ไม่ว่าจะเป็นการจับเจ้าชายเศรษฐี และรัฐมนตรีนับร้อยคนมาสอบสวน ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่านี้เนี่ยครับก็ได้ถูกสื่อตะวันตก เรียกว่าปฏิบัติการแบบนุ่มนวลแล้วเรื่องต่อมาเนี่ยครับก็คือเรื่องราวของทรัพย์สินของพระองค์เอง นอกเหนือจากพระราชวังและรถยนต์หรูที่มีเกือบพันคัน ทรัพย์สินอื่นๆ ที่น่าทึ่งของเจ้าชาย MBS และยังรวมไปถึงภาพวาดของเลโอนาร์โด ดาวินชีที่เจ้าชาย MBS เนี่ยครับได้ซื้อในปี 2017 ด้วยมูลค่ามากถึง 450 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และได้กลายมาเป็นงานศิลปะที่แพงที่สุดในโลกอีกด้วย แถมยังมีเรือยอชต์เซเรนที่ซื้อต่อจากมหาเศรษฐีรัสเซีย และเฮลิคอปเตอร์ลำเล็ก2ลำที่จอดอยู่บนดาดฟ้า มีห้องน้ำที่ใช้ทองคำแท้ๆ และยังมีสระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิกบนเรืออีกด้วยนะครับ แถมแค่นี้ก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่ายังมีเครื่องบินส่วนตัวโบอิ้ง747 ซึ่งภายในเนี่ยครับยังมีห้องบรรทม ห้องประชุมลับ ห้องนั่งดูหนังขนาดย่อม และโดนระบบรักษาความปลอดภัยที่ติดตั้งบนเครื่อง และนอกจากมีทรัพย์สินที่หรูหราแล้ว เจ้าชายคนนี้เนี่ยครับยังมีเมืองล้ำอนาคต ที่ไม่มีใครเนี่ยครับเคยคิดที่จะสร้างมาก่อน ซึ่งท่านผู้ฟังหลายๆคนเนี่ยครับก็อาจจะเคยได้ยินชื่อของ The Line หรือ NEOM แต่น้อยคนนักครับจะรู้ว่ามันคือความฝันส่วนตัวของเจ้าชาย MBS เลยนะครับ โดยเมือง NEOM ที่ว่านี้เนี่ยครับเป็นโครงการขนาด 26,500 ตารางกิโลเมตร ที่ใหญ่กว่าประเทศอิสราเอลทั้งประเทศ เมืองนี้เนี่ยครับจะไม่มีรถยนต์ ไม่มีถนน ไม่มีมลพิษ ทุกระบบเนี่ยครับขับเคลื่อนด้วย AI และพลังงานที่สะอาด แถมยังมีกล้องตรวจจับสุขภาพของประชาชน และการใช้ชีวิตเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์แม้แต่สนามหิมะจำลองกลางทะเลทรายก็จะถูกบรรจุไว้ในโครงการนี้อีกด้วย ซึ่งเจ้าชาย MBS เนี่ยครับได้บอกว่าถ้าเราเนี่ยครับจะเปลี่ยนโลก เราเนี่ยครับจะต้องคิดเหมือนกันกับคนที่อยู่ต่างดาว ซึ่งเจ้าชายคนนี้เนี่ยครับไม่ใช่เป็นแค่เจ้าชาย แต่ยังเป็นนักลงทุนผู้คุมวงการ เขาเนี่ยครับได้ซื้อหุ้นไม่ว่าจะเป็น Nintendo Capcom และ EA Game และยังลงทุนจัด F-Ford World Cup ที่ดึงดูดจากทีมทั่วโลกให้มาแข่งขันอย่างที่ซาอุ และแค่นี้ก็ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าเจ้าชาย MBS ก็ยังก่อตั้งค่ายเพลง สตูดิโอ ภาพยนตร์ และบริษัทเกม โดยการลงทุนทั้งหมดที่ว่านี้เนี่ยครับก็ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่ายาวมากๆ และมูลค่าการลงทุนของเจ้าชายเนี่ยครับมีมากกว่า 700,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อที่จะสร้างอุตสาหกรรมที่ไม่มีวันหมดอายุแทนน้ำมันนั่นเอง แต่ใครนี่ครับจะไปรู้ใช่ไหมครับว่า เบื้องหลังความร่ำรวยนี้คือความเงียบที่น่ากลัว เจ้าชาย MBS เนี่ยครับไม่ใช้โซเชียลมีเดีย ไม่มี IG ไม่มี Facebook หรือ Twitter ส่วนตัว แต่ทว่าสื่อของทางรัฐเนี่ยครับจะพูดแทนทุกอย่าง และทุกภาพ ทุกข่าวที่ออกไป ล้วนผ่านการควบคุมโดยตรง เขาเนี่ยครับมีที่ปรึกษาระดับโลก รวมถึงอดีตผู้บริหารจาก Google McKinsey และ SoftBank ที่ทำงานให้เขาในฐานะทีมเงาในการวางกลยุทธ์ชาตินั่นเอง และถึงแม้ว่าพระองค์เนี่ยครับจะทรงร่ำรวยและมีอำนาจ แต่คนใกล้ชิดเนี่ยครับบอกว่าเจ้าชาย MBS เนี่ยครับใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เขานอนวันละไม่เกิน 5 ชั่วโมง อ่านเอกสารนโยบายทุกวัน ไม่เที่ยวกลางคืน ไม่เล่นโซเชียล และยังชอบใช้เวลาพักผ่อนกับลูกๆ ในบ้านส่วนตัวที่ไม่มีใครรู้จักที่อยู่ ซึ่งเจ้าชาย MBS เนี่ยครับก็ยังเคยบอกผู้ติดตามส่วนตัวนะครับว่า เงินทั้งหมดที่เรามีถ้าไม่ใช้เพื่อการเปลี่ยนประเทศ มันเนี่ยครับก็จะไร้ค่า ซึ่งตอนสุดท้ายนี้เจ้าชายคนนี้เนี่ยครับอาจจะเปลี่ยนซาอุหรืออาจจะเปลี่ยนโลกกันแน่ แล้ววันนี้เนี่ยครับเจ้าชาย MBS คือผู้นำรุ่นใหม่ที่ทั้งโลกรู้จัก เขาเนี่ยครับได้ถูกจับตามอง บางก็ชื่นชม บางก็วิจารณ์ แต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือ เขาเนี่ยครับไม่เคยเดินตามเกมเก่า เขาสร้างเกมใหม่ขึ้นมาอยู่เสมอ และบางทีทะเลทรายก็อาจจะกลายเป็นซิลิคอนวัลเลย์แห่งโลกอนาคตตะวันออกกลางก็เป็นได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของเจ้าชายที่มีชื่อว่ามูฮัมหมัดบินซัลมาน ที่มีแม้กระทั่งความสามารถ ไม่ติดหรูหราจนเกินไป พัฒนาประเทศให้น่าอยู่ เขาเนี่ยครับไม่ได้มีแค่เงิน แต่มีทรัพยากรระดับโลกอยู่ในมือ เขาเนี่ยครับไม่ได้มีแค่อำนาจ แต่ยังควบคุมประเทศที่ร่ำรวยจากพลังงานฟอสซิลมากที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับ แถมพระองค์เนี่ยครับก็ยังเปลี่ยนซาอุดิอาระเบีย ให้หลุดพ้นจากการพึ่งพาน้ำมัน ซึ่งเรื่องนี้นี่ครับมันสอนให้เราเนี่ยครับได้รู้ว่าแบบเก่าไม่ดีเราเนี่ยครับย่อมมีแบบใหม่เสมอ เพราะฉะนั้นแล้วเงินมากเงินน้อยเนี่ยครับก็คงไม่สำคัญสักเท่าไหร่ ขนาดพระองค์เนี่ยครับมีเงินมากมายมหาศาล แต่พระองค์เนี่ยครับยังใช้เวลาที่เหลือทุ่มเทไปกับงาน และทำให้ประชาชนของตัวเองเนี่ยครับมีความสุขความเจริญอีกด้วย แล้วถ้าท่านผู้ฟังชอบคลิปแนวเล่าเรื่องแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่อง The List กันด้วยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปนั้น อย่าลืมกดเข้าไปดูคลิปที่แอดได้แปะขึ้นไว้หน้าจอนี้ด้วยนะ 1 2 3 คลิป อย่าลืมกดเข้าไปดูล่ะ